มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กกต.เร่งสอบเรื่องพิธาถือหุ้นไอทีวีจ่อเรียกชี้แจง สำหรับความคืบหน้ากรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะคะ ได้มีมติตั้งคณะกรรมการไต่สวนสืบสวนขึ้นมาตรวจสอบกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง และรู้ว่าไม่มีสิทธิ์แต่ยังลงรับสมัครเลือกตั้งตามมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ สาม และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสหรือไม่ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างที่คณะกรรมการไต่สวน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญดำเนินการสืบสวนหาข้อเท็จจริงนะคะว่ามีมูลตามความที่ปรากฏออกมาหรือไม่ โดยนอกจากพยานเอกสารที่เป็นบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้นบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน คลิปเสียง บันทึกการประชุม บัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สิน ที่ยื่นแจ้งต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ หลักฐานการถือครองหุ้นต่างๆ สิ่งสำคัญคือการเชิญนายพิธาในฐานะผู้ถูกร้องมาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมด้วยค่ะ รวมทั้งอาจจะมีการขอเรียกพยานเอกสารเพิ่มเติมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเอกสารจากปปช.ด้วย คาดว่าหลังจากการรวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนแล้ว ทางคณะกรรมการไต่สวนจะออกหนังสือเชิญให้นายพิธาเข้ามาชี้แจง เบื้องต้นระยะเวลา ยี่สิบ วันที่กกต.ให้กรอบการทำงานกับคณะกรรมการไต่สวน จะครบกำหนดภายในเร็วๆนี้ค่ะ กกต.เร่งสอบคดีพิธาถือหุ้น ไอทีวี จ่อเรียกแจง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ